สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตา การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ ติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิกและการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวน และพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้ที่บ้านของน้องตาฝนตกหนักนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีเช่นเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับเมื่อผ่านบททดสอบสุดท้ายคืออะไรคะ วันนี้น้องตาจะมากับหัวข้อที่ยาวหน่อยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ เอาละค่ะ ตาขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ มาดูกันว่าใครที่เข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้บ้างนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ น่ารักไหมคะ ว้าว ไพ่เดทค่ะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นคนราศีพิจิกนะคะ เอาละค่ะ ขออีกสักสองใบนะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ สามเหรียญค่ะ ใบสุดท้าย เด็กถือดาบค่ะ ออกมาทั้งเด็กถือดาบ เด็กถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ หรือถ้าคุณไม่ใช่ราศีที่น้องตาแจ้งนะคะ คุณจะต้องมารับพลังงานนี้ของคุณไปเช่นเดิมค่ะ เป็นได้ทุกธาตุแล้วก็เป็นได้ทุกราศีนะคะ เอาละค่ะ คุณเป็นคนที่มีการศึกษาหาความรู้มานะคะ คุณอาจจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของการอยู่กับตัวเองมากขึ้น การเรียนรู้จิตภายในของคุณ คุณอาจจะมีการนั่งสมาธิ หรือมีการศึกษาค้นคว้านะคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเป็นต้นนะคะ หรือไม่ว่าในเรื่องไหนก็แล้วแต่ คุณมีไฟมากณเวลานี้นะคะ คุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนมุมมอง คุณพร้อมที่จะเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมุทะลุดุดัน หรือว่าถ้ามีคนมาพูดจากับคุณไม่ดี คุณก็จะพร้อมที่จะ พูดกลับไปไม่ดีเช่นกัน แต่ณเวลานี้คุณมีสติมากขึ้น คุณคิดก่อนที่จะพูดในแต่ละคำ เพราะคุณรู้แล้วว่าถ้าคุณปรารถนาที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องคิดก่อนพูดนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เรามีการพูดสิ่งไหนออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ เราจะได้รับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดเราคิดหรือแม้กระทั่งเราโพสต์นั่นเองนะคะ คุณก็จะมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มมากขึ้น และ พยายามที่จะเคลียร์ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานในเรื่องของ คำพูดแย่ๆที่มีคนพูดกับคุณ พลังงานด้านลบต่างๆมากมายที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ มันอาจจะมีผลกระทบต่อคุณอยู่บ้าง แต่ว่าณเวลานี้คุณรู้เท่าทันมากขึ้นนั่นเองนะคะ และตากำลังมองว่า ไม่ว่าคุณจะมีการเรียนรู้หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องไหนมาก็แล้วแต่นะคะ เรื่องที่ไม่ดีก่อนหน้านี้มันได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณมีการ transform มีการเกิดใหม่ คุณอาจจะเป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนคนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณมี ความใจเย็นมากขึ้น การที่คุณ ชอบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในบางเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณอาจจะรู้สึกว่าโลกใบนี้มีสิ่งต่างๆมากมายที่พร้อมให้คุณได้เรียนรู้ ที่พร้อมให้คุณได้พัฒนาศักยภาพของคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ณ เวลานี้คุณอยู่ในช่วงของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อยู่ในช่วงที่มี power มากๆ มีพลังงานที่จะมาเรียนรู้กับสิ่งนี้ คุณ อาจจะปรารถนาในเรื่องของการเงิน หรือว่าปรารถนาในเรื่องของการตัดสินใจในชีวิตในภายภาคหน้าของคุณว่าคุณปรารถนาที่จะเป็นคนไหน มีความมั่งคั่งแบบใด คุณก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวตนและสู้กับทุกสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตนะคะ ถ้าเปรียบในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็พร้อมทุกวิถีทางที่จะทำอย่างไรก็ได้ที่จะได้เงินใหม่เป็นต้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ขายของเก่ง เช่นถ้าคุณขายของออนไลน์ คุณก็จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ว่าจะต้องทำการตลาดแบบไหน ว่าจะต้อง ทำคอนเทนต์แบบไหนเพื่อที่ของของคุณจะได้ขายดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ภาพรวมพลังงานค่อนข้างดีนะคะ แล้ว เป็นการที่จบในเรื่องที่ไม่ดี ในเรื่องเก่าๆด้วยนะคะ ณ เวลานี้คุณมีไฟในการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณได้ตัดสินใจแล้ว คุณจะไม่กลับไปเป็นตัวตนเดิมๆ ตามองว่า คุณน่าจะมีการดึงดูดสิ่งไหนมาได้สักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็แล้วแต่ แล้วคุณรู้สึกว่าแค่ฉันเปลี่ยนมุมมองชีวิตของฉันก็สามารถดึงดูดได้ทุกสิ่ง และฉันก็มีความสุขมากกว่าเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ณ เวลานี้คุณกำลังศึกษาหาความรู้ทั้งดู YouTube นะคะ ดูหนังสืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งเสียเงินในการซื้อบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะมาเรียนรู้เป็นต้นนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วเรามาดูกันว่า พอคุณมีการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือมีการปรารถนาที่จะดึงดูดสิ่งไหนเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณ จะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือสิ่งไหนนะคะ เมื่อคุณผ่านบททดสอบสุดท้ายมาแล้ว แต่ตากำลังมองว่านะคะ คุณอาจจะมีการ เลื่อนลำดับขั้นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่น่าจะยังไม่ถึงอุ The Star ค่ะ ใบนี้กระเด็นออกมาเลยค่ะ ตากำลังมองว่าคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองในบางเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แต่ณเวลานี้คุณอาจจะจากระดับหนึ่ง คุณอาจจะขึ้นมาระดับสอง ระดับสามแล้วนะคะ แล้วก็ณเวลานี้คุณมีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้นเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น มันใกล้แล้วค่ะ ที่บททดสอบสุดท้ายของคุณ ที่คุณจะได้รับนะคะ แล้วไพ่ The Star ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าสิ่งไหน ณ เวลานี้นะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับก็คือว่า ไม่ว่าพรที่คุณมีการไปขอกับจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ณ เวลานี้จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดสรรเพื่อที่จะประทานพรให้กับคุณ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ให้คุณรักษาสมดุลของพลังงานของคุณให้เป็นบวกอยู่เสมอ ส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้รักษาสมดุลอย่างคงที่และมีความเสถียรนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ไปต่อไปนะคะ ว้าว ราชินีถือเหรียญค่ะ ตาขอเปิดทีเดียวนะคะทุกคน ราชินีถือเหรียญก็ขึ้นมาค่ะ The Empress ว้าว สิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และคุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ หกถ้วย The Chariot คุณมีการเรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอย่างแน่นอนเลย The Fool ค่ะ พลังงานดีมาก ขออีกสองใบนะคะ The High Priestess นะคะ เจ็ดถ้วย เอาละค่ะ เมื่อคุณผ่านบททดสอบนะคะ ตาก็อยากจะบอกว่าบททดสอบหรือว่าความท้าทายนะคะ มีมาได้ตลอดเวลา ในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆ จะต้องพยายามที่จะ รู้เท่าทันในเรื่องของพลังงานด้านลบนั่นเองนะคะ เพราะว่า สำหรับคนที่มีการทำงานนะคะ คุณอาจจะมีการรู้สึกกดดันบ้างในบางเรื่อง หัวหน้างานอาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณหรือเพื่อนร่วมงาน คนรอบข้างก็ไม่ค่อยคุยกันรู้เรื่องอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตาก็อยากจะบอกเสมอว่า คุณจะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะเป็น จักรวาลก็อยากจะบอกว่า เมื่อคุณผ่านบททดสอบสุดท้ายแล้ว คุณจะเป็นอย่างราชินีถือเหรียญ คุณจะเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของจิตใจ ไม่ว่าสิ่งไหนที่เป็นพลังงานด้านลบต่างๆ คุณก็จะไม่ได้ไปสนใจ คุณจะหันมาโฟกัส กับสิ่งที่คุณมีการขอพร กับตัวตนแบบใหม่ และคุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งราชินีถือเหรียญ และไพ่ The Empress นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะสามารถทำสิ่งใดก็แล้วแต่ สามารถสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆในชีวิตคุณเหมือนร่ายเวทมนต์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เมื่อคุณมีการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น มีการที่จะหันมานั่งสมาธิเพื่อที่จะศึกษาในเรื่องของกฎแรงดึงดูด ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของจิตภายในว่า เราอาจจะมี นะคะ ความคิดลบในบางเรื่อง โดยที่เราก็อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งนี้ที่เรามีการคิดอยู่อย่างต่อเนื่อง เป็นการคิดซ้ำคิดวนนะคะ มันคือสิ่งลบ อาจจะทำให้คุณส่งพลังงานด้านลบให้จักรวาลของคุณ โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะมีการดึงดูดในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ดีมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่คุณไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าคุณมีการ นั่งสมาธินะคะ คุณจะได้เข้าไปแก้ไข ว่า จิตใต้สำนึกของคุณ มีความคิดด้านไหนบ้างที่เป็นด้านลบอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณจะพบเจอกับ ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณปรารถนาที่จะดึงดูดมา คุณจะสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หกถ้วยนะคะ คุณมีการทำเพื่อผู้อื่น ถึงแม้ว่าคนรอบข้างนะคะ บางคนเขาอาจจะมีการทำร้ายจิตใจคุณบ้าง มีการพูดกับคุณแบบไม่ดี แต่คุณก็พยายามที่จะเข้าใจพวกเขา ที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนนะคะ คุณหันมาโฟกัสว่า ในใจคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่า จักรวาลเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเห็นว่าคุณมีการทำเพื่อผู้อื่นมากแค่ไหนนะคะ แล้วตาก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับก็จะยิ่งใหญ่มากกว่านั้นเสมอนะคะ ถ้าคุณเชื่อ แล้ว The Chariot ก็จะบอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะมีการหยั่งรู้เพิ่มมากขึ้น มีการรู้ว่าสิ่งไหนคือพลังงานด้านลบที่จะเข้ามาท้าทายคุณ คุณจะมีการตัดออกไปได้อย่างว่องไวนะคะ แล้วคุณจะมีอิสระกับชีวิตมากขึ้น ถ้าคุณปรารถนาที่จะเดินทางท่องเที่ยวผจญภัยนะคะ โดยที่คุณมีอิสระทางด้านเวลา โดยที่คุณมีอิสระทางด้านการเงินนะคะ คุณจะต้องหันมาโฟกัส ถ้าณเวลานี้คุณทำอาชีพหลักเป็นงานประจำนะคะ คุณจะต้องหันมาโฟกัสในอาชีพเสริมของคุณ คุณจะต้องเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเอง เพื่อที่ตัวของคุณเองจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคุณมีความฝัน คุณอาจจะปรารถนาที่อยากจะได้บ้าน ได้รถ หรือว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณมีการเฝ้าฝันถึงนะคะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะได้สิ่งต่างๆนะคะ คุณจะต้องโฟกัสกับจิตภายในให้มากขึ้น เพราะว่าเมื่อเราเติมเต็มในเรื่องของจิตภายในได้เมื่อไหร่นะคะ ในเรื่องของกายภาพภายนอกบนโลกใบนี้ สิ่งที่คุณได้มีการปลูกฝัง ฟูมฟัก นั่งสมาธิในจิตภายในนะคะ สิ่งเหล่านั้นที่คุณมีการฝันถึง คุณจะประสบความสำเร็จในโลกภายนอกอย่างแน่นอน เพราะคุณมีการปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณ คุณมีการจูนติดกับจักรวาลของคุณ คุณมีการทำสิ่งดีๆ มอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นเสมอนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสด้วย ถ้ามองในเรื่องของโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของคุณอาจจะมีกัลยาณมิตรนะคะ ที่มีพลังงานเดียวกับคุณมาพูดคุยในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ที่คุณมีความฝันที่คุณจะทำนะคะ เขาก็จะเข้ามา support คุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าคุณมีการปรารถนาที่จะพบเจอคนรักคู่รัก เขาก็จะเปรียบเหมือนราชินีราชาของคุณ จะเป็นคนที่มีธุรกิจนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับคุณ ไม่ว่าหนทางมันจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ในท้ายที่สุดแล้ว เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ถ้าคุณได้ผ่านบททดสอบสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มีความยากลำบาก การที่คุณถูกทำร้ายจากสังคม จากครอบครัว จากเพื่อนร่วมงานของคุณซ้ำๆอย่างนี้นะคะ เช่น ไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหน คุณก็จะเจอแต่คนที่เอารัดเอาเปรียบคุณ คุณก็จะเจอแต่คนที่โยนงานให้คุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะต้องรู้ไว้เสมอว่าสิ่งเหล่านั้น จักรวาลแค่อยากจะส่งมาให้คุณเพื่อที่จะทดสอบคุณว่าคุณจะสามารถรักษาระดับพลังงานของคุณอย่างต่อเนื่องได้ไหม ตาก็อยากจะบอกทุกคนเสมอว่า สำหรับคนที่มีการเรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ กฎแรงดึงดูดคุณจะต้องมีการทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าเมื่อไหร่แล้วคุณรู้สึกว่า ทำไปก็ไม่เห็นได้ผลนะคะ ตาจะบอกว่า คุณจะกลับไปเป็นตัวตนเดิมๆ เป็นตัวตนที่คุณรู้สึกสบายใจกับมันมากกว่า นะคะ เช่น คุณอาจจะคิดว่า ฉันเรียนมาแค่นี้ ฉันไม่มีทางที่ฉันจะได้ทำงานในบริษัทที่ใหญ่โต หรือบริษัทที่ดีเป็นต้นนะคะ คุณลองสังเกตชีวิตของคุณนะคะว่า คุณก็จะได้ทำงานในบริษัทที่ คุณคิดคุณเชื่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมอง มันก็ไม่เสียหายนะคะ ที่คุณจะเปลี่ยนมุมมองเพื่อที่ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีเงินมากกว่าเดิม คุณจะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในเรื่องของการ self-talk ในเรื่องของการคิดว่าฉันมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉันเป็นเศรษฐี คุณมีการพูดกับตัวเอง โดยที่คุณก็ไม่สงสัย ไม่เอะอ๋อ ไม่สงสัยในจักรวาลของคุณ เพราะคุณจะต้องคิดว่าคุณเป็นคนนั้น เป็นคนที่เป็นเศรษฐี เป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยนมุมมองของคุณได้เมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นความเชื่อ แล้วคุณจะสามารถดึงดูดได้ในที่สุด แต่มันไม่ได้หมายความว่า คุณทำไปเจ็ดวัน คุณจะได้เลยนะคะ คุณจะต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณพูดออกไป เช่น ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของการมีรายได้ที่มั่นคงนะคะ คุณจะต้อง take action ด้วย เช่น คุณอาจจะต้องทำงานเสริมนะคะ หรือถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของการที่คุณจะได้ทำงานที่ เป็นบริษัทใหญ่โต หรือเป็นบริษัทแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถดึงดูดมาได้นะคะ เพราะว่าคุณจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณน่ะมีคุณค่ามากพอที่คุณจะได้ทำงานบริษัทนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับคนที่ปรารถนาที่จะเป็นเจ้านายตัวเอง คุณก็จะต้องเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ นะคะ การที่เรามีการใช้กฎแรงดึงดูดน้องตาก็จะพยายามบอกเสมอว่ามันยากนะคะ การที่คุณจะมีการละทิ้ง ตัวตนเดิมๆที่อาจจะเป็นคนคิดลบ อาจจะเป็นคนที่ เอาเรื่องเงินมาพูดเล่น หมายความว่า เช่นคุณอาจจะมีการล้อเลียนเพื่อนของคุณนะคะว่า เฮ้ย เธอมีเงินเดือนน้อยกว่าฉันนะ เงินเดือนเธอเท่านี้เอง ตาก็อยากจะบอกเสมอว่า คำพูดเหล่านั้นมันคือการล้อเล่นกับเงินนะคะ เพราะฉะนั้นนะเวลานี้ถ้าบางคนยังมีการพูดเล่นในเรื่องของเงินเช่น เงินหมดอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนใหม่ คุณจะต้องไม่พูดเล่นเรื่องเงินนะคะ ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องการเงินหรือว่าในเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องคิดไว้เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูด คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้รับ อ่า โอเคค่ะ วันนี้น้องตาก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับคนที่มีการเรียนรู้ในเรื่องของจิตภายใน เรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด เพื่อที่จะเปลี่ยนความถี่และก็ส่งไปหาจักรวาลของคุณนะคะ ถ้าคุณขับเคลื่อนตัวเองด้วยความเชื่อ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เอาละค่ะ คุณกำลังขี่เกวียน คุณกำลังเดินหน้าสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ สิ่งที่คุณฝันอยู่ ถ้าคุณมีการผ่านบททดสอบสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่จะรอคุณอยู่เสมอ คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ถ้าคุณเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพไหนก็แล้วแต่ที่คุณมีการศึกษาณเวลานี้นะคะ คุณจะยืนหนึ่งในอาชีพนั้นจริงๆ เพราะคุณมี power เพราะคุณมีพลังงานที่เปี่ยมล้นมากๆนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาให้ไพ่บอกกับคุณอีกสัก สองสาม ใบนะคะว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณผ่านบททดสอบสุดท้าย จะเป็นเรื่องอะไรคะ แปดเหรียญค่ะ ตามมากับสายฝนนะคะ ฝนตกหนักมากๆ จัสติสค่ะ The World ค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่งไม้เท้าค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับคือเงิน สิ่งที่คุณจะได้รับคือทรัพย์สินทางปัญญานะคะ หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ และพรสวรรค์ของคุณที่คุณมีการโรยเมล็ดพันธุ์ของคุณ ถ้าคุณมีการใช้กฎแรงดึงดูดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้คุณทำต่อไป วันนั้นจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน วันที่คุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณนะคะ ผลผลิตของคุณจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมกับชีวิตของคุณ คุณจะไม่รู้สึกว่าฉันขาดแคลนเรื่องอะไรอีกแล้ว คุณจะเติมเต็มตัวของคุณเอง ครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณปรารถนาที่จะไปต่างประเทศ หรือสำหรับบางคนที่อยู่ต่างประเทศ แล้วคุณอาจจะปรารถนาอยากจะอยู่ยาวแล้วก็ไม่อยากกลับไทยนะคะ คุณจะได้เป็น หรือสำหรับบางคนที่มีการยื่นเอกสารในบางเรื่อง คุณก็จะได้รับชัยชนะ คุณจะเป็นคนที่เรียนรู้ทุกอย่างบททดสอบนี้ของคุณนะคะ The World คือไพ่ใบสุดท้ายของสำรับเมเจอร์ถูกไหมคะ คุณเป็นคนที่ เรียนรู้ชีวิตมาอย่างยาวนาน เป็นคนที่ ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาได้ทุกอย่าง แม้ว่ามันจะหนัก มันจะเหนื่อย มันจะท้อ แม้ว่าวันนั้นของคุณ คุณอาจจะไม่ไหวแล้ว ชีวิตฉัน ฉันจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้จริงๆหรอ ฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้จริงๆหรือเปล่า คุณประสบความสำเร็จได้แน่นอน แล้วคุณจะได้เริ่มต้นโยกย้าย ถ้าคุณปรารถนาเรื่องของการลงทุนธุรกิจ คุณจะได้มีการเพิ่มธุรกิจของคุณจากหนึ่งเป็นสอง ถ้าคุณปรารถนาที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ ทำงานต่อต่างประเทศ คุณก็จะได้ไป หรือถ้าคุณปรารถนาที่จะนำพรสวรรค์ของคุณมาทำเป็นอาชีพเสริม และ คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณก็จะได้กอบโกยเงินของคุณ และคุณจะได้ดูแลครอบครัวของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว สำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัว คุณอาจจะได้พบเจอกับเขา เขาอาจจะเป็นคนต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนๆ เมื่อคุณผ่านบททดสอบจริงๆนะคะ คุณจะได้รับ ณ เวลานั้นที่คุณผ่านบททดสอบ คุณอาจที่จะไม่อยากรับ ในสิ่งนี้แล้วก็ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความสุขมากๆแล้วนะคะ แต่คุณไม่สามารถ หลีกพ้น หลีกหนี สิ่งที่คุณจะได้รับ นะคะ ที่ไพ่บอกนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจงมารับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ของคุณไป ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความมั่งคั่งในเรื่องของ อาชีพเสริม อาชีพหลัก ธุรกิจ พรสวรรค์ของคุณจะทำเงินให้คุณ คุณจะสามารถซื้อสิ่งไหนก็ได้เป็นเงินสด คุณจะสามารถเสกสรรโลกภายใน ให้ออกมาสู่โลกภายนอก ดึงดูดสิ่งไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นคุณจงมารับสิ่งนี้ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วสำหรับไพ่พันตาอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ อีกสัก สองสาม ใบนะคะ ให้ความรู้ค่ะ เพ้อฝันค่ะ อสังหาริมทรัพย์เห็นไหมคะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณปรารถนาที่จะซื้อคุณก็จะได้ซื้อ คุณจะได้ความมั่งคั่ง คุณจะได้ลงทุน ไม่ว่าคุณอยากจะลงทุนธุรกิจอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่มีการถ่ายทอดสิ่งที่ดีให้แก่ผู้อื่นอยู่เสมอ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์กับชีวิตมาอย่างยาวนาน มาอย่างต่อเนื่อง ล้มลุกคลุกคลาน ฝ่าฟันทุกอุปสรรคทุกปัญหามาได้แล้วนะคะ คุณก็อาจจะมีการมอบสิ่งที่ดีๆ มอบสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้คนรอบข้างของคุณ เป็นความรู้ที่จะทำให้พวกเขาผ่านแบบทดสอบของพวกเขาด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าคุณเวลาที่พูดอะไร คุณก็จะเชื่อฟังคุณ คนก็จะให้ความเคารพนับถือคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วสำหรับบางคนที่มีการสร้างภาพจินตนาการ คุณไม่ได้เป็นคนที่คิดไปเอง คุณไม่ได้เป็นคนที่ฝันกลางวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้ามีคนอื่นว่าคุณ คุณมันเพ้อเจ้อ คุณมันฝันกลางวัน คุณจะต้องยึดมั่นในความเชื่อของคุณ และไปอย่างต่อเนื่อง ใช้กฎแรงดึงดูด สร้างภาพจินตนาการ ทับความคิดลบๆอย่างต่อเนื่อง ทำไปเถอะค่ะเพื่อนๆ เพราะมันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เอาละค่ะ แล้วสำรับนี้อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ น้องตาก็มีความสุขอีกแล้วที่ได้มามอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากไพ่ให้เพื่อนๆนะคะ Come to the end ค่ะ คุณเป็นคนที่กล้าหาญจริงๆ คุณเป็นคนที่ยอมรับทุกความเสี่ยง และจะปรับเปลี่ยนตัวตนอยู่สม่ำเสมอ เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วจริงๆนะคะ คุณพร้อมที่จะแบบ อันนี้คือเป็นหน้าผาลอยฟ้านะคะ คุณพร้อมที่จะเหยียบย่าง แม้ว่ามันจะเสี่ยง แม้ว่ามันจะท้าทายคุณแค่ไหน คุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหา และลุกขึ้นมาใหม่จริงๆ อย่างที่น้องตาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เส้นทางของคุณจะต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัว เพราะทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลคุ้มครองอยู่เสมอนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ ว้าว Regeneration ค่ะ ตาขนลุกนะคะ ไพ่ใบนี้คือการเกิดใหม่ จริงๆ น้องตาพูดอะไรไม่ออกเลย เพราะว่าการที่คุณผ่านบททดสอบสุดท้ายแล้วอะ คุณจะเหมือนคนที่เกิดใหม่ จะเหมือนเมล็ดพันธุ์ ต้นไม้ใบนี้จริงๆเขาโดนเผาด้วยลาวาไปแล้วนะคะ แต่คุณจะเป็นดอกไม้ที่งอกออกมาจากต้นไม้ เป็นดอกไม้ที่มีสีสัน จุดประกายความคิดให้แก่คนบนโลกใบนี้ได้ด้วย นอกจากตัวคุณเองแล้ว คุณจะเปล่งประกาย จะเป็นดั่งดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ที่ทุกคนในครอบครัวของคุณ จะสงสัยใคร่รู้ในตัวคุณว่าคุณทำได้อย่างไร คุณจะเป็นคนที่เพื่อนๆหรือเพื่อนร่วมงานของคุณรู้สึกว่าทำไมคุณถึงทำได้ ทำไมคุณถึงโชคดีจังเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมารับสิ่งนี้ไปจริงๆ มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่น้องตาขนลุก น้องตาขนลุกจริงๆนะคะทุกคน รับไปเลยค่ะ สุดจะว้าวนะคะ เอาละค่ะ แล้วสำหรับนางฟ้าอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ จะมีระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ถ้าไพ่ระยะเวลาขึ้นมานะคะ เรามาดูกันนะคะ ขนลุกจริงๆ ถ้ามีเสียง ถ้ามีเสียงท้อ อ่า ฟ้าร้องเข้าไปน้องตาต้องขออภัยนะคะ Get more information นะคะสำหรับบางคนนะคะที่ยังไม่รู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือจิตภายในนะคะ คุณจะต้องมีการถามกับนางฟ้าของคุณหรือว่าจักรวาลของคุณไปเลยนะคะ ถ้าคุณยังมีสิ่งไหนที่ยังไม่สามารถไขข้อข้องใจของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นถามไปเลยค่ะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนเลยค่ะ จักรวาลของคุณก็จะส่งสัญญาณมาให้คุณรู้ อาจจะเป็นคลิป YouTube ที่เด้งไปนะคะ หรือคุณอาจจะเหลือบไปเห็นบางคำพูดในป้ายบิลบอร์ดนะคะ ของโฆษณาต่างๆ นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณอย่างรู้ของตัวเอง เหมือนไพ่ The High Priestess นะคะ คุณอาจจะเป็นหมอดูได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง เราก็สามารถทำนายอนาคตคนได้ หรือมีญาณทิพย์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณในการดำเนินชีวิต ในการที่คุณจะล่วงรู้บททดสอบสุดท้ายของคุณว่า ก็เหมือนกับการที่คุณมีการรู้เท่าทันตัวตนนะคะ หรือพลังงานด้านลบ ให้คุณเคลียร์ออกไปให้ไวที่สุด แล้วก็ท่องไว้เสมอว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะทุกคน เอาละค่ะ ครบถ้วนนะคะ น้องตาก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ